ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับโดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับตามการถอนเงินที่ผมถอนให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปมานะครับเพื่อนๆน่าจะสนใจในการทำรายได้แล้ว ว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรในการหารายได้ Truemoney Wallet เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันฝากกดไลค์กันด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินนะครับก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะครับที่ผมถอนให้ดูตั้งแต่เริ่มคลิปมานะใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็สามารถใช้งานทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดยังไม่เคยใช้งานเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับ iOS iPhone ไม่สามารถดาวน์โหลดแอปนี้ได้ต้องเป็นมือถือ Android อย่างเดียวเลยนะครับลิงก์การดาวน์โหลดแอปเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้นะว่าดาวน์โหลดแบบไหนสมัครอย่างไรครับด้านล่างคลิปนี้มีให้ดูทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนั่นเองพอเราสมัครเสร็จนะครับการใช้งานนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากเมนูแรกเลยด้านล่างซ้ายมือจะเป็นเมนูรวมทั้งหมดนะครับการใช้งานนะครับผมทางแอปเนี่ยเขาก็จะสอนเราในการใช้งานเบื้องต้นอยู่แล้วในการใช้งานครั้งแรกต้องบอกก่อนว่าแอปนี้เล่นฟรีได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนเสียเงินสักบาทเดียวการใช้งานคือการใช้งานฟรีใครที่จะเติมเงินเข้ามาเล่นอันนั้นก็ควรที่จะศึกษาหาข้อมูลเองตรงนี้ผมย้ำก่อนว่าเล่นฟรีได้นะครับเมนูหน้าแรกนะครับมีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากด้านบนเลยตรงนี้จะเป็นยอดเงินของเรานะครับเป็นหลอเหรียญดอลลาร์นะครับเหรียญ X เหรียญบูนะครับคือคะแนนที่เราจะใช้ในการขายเป็นดอลลาร์นั่นเองสามขีดตรงนี้จะมีในส่วนของการเชิญเพื่อนการกรอกรหัสการเชิญเพื่อนเราจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้รหัสโค้ดอังเปาอันนี้ยังไม่มีนะครับยังไม่มีแจกแล้วก็เป็นเหรียญเกียรติยศ Arena X นะครับเข้าร่วมแฟนเพจ feedback การตั้งค่าออกจากระบบปกติเลยการใช้งานของหน้านี้มีอะไรบ้างหนึ่งนะครับคือการทำภารกิจรายวันอันนี้เราสามารถทำได้ทุกวันเลยในการทำภารกิจสองตรงนี้จะเป็นการเข้าร่วมนะครับในส่วนของเงินปันผลจากการโฆษณาอันนี้ผมเคยทำคลิปแยกไปแล้วนะการแชร์ตรงนี้เนี่ยก็คือการใช้ในส่วนของคะแนนของเรานะครับคือเหรียญคะแนนสีฟ้าเนาะเอามาเข้าร่วมในส่วนของการปันผลนะครับต้องบอกก่อนว่าคะแนนที่เราเอามาลงตรงนี้เนี่ยมันจะได้ไม่คุ้มกับยอดปันผลนะในการปันผลเนี่ยมันมีการแข่งขันนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยตรงนี้เขาจะมีให้ดูว่าเงินปันผลเนี่ยเราจะได้รับจากตรงไหนบ้างนะครับหนึ่งคือการเชิญสองบรรลุเป้าหมายในการเล่นเกมการโหวตเกมที่คุณชอบการเข้าร่วมอ่าทัวร์นาเมนต์นะครับแล้วก็ศูนย์การค้านะถ้าเราทำครบทุกอันเนี่ยผมบอกว่าการแชร์หรือว่าการรับเงินปันผลตรงนี้มันจะได้เยอะมากนะครับก็ให้เราเล่นอย่างมีสติและกันเนาะในการเข้าร่วมปันผลนะครับเข้าร่วมน้อยๆในการทำภารกิจก็พอนะครับอันที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนนะครับอันนี้ค่อยอธิบายที่หลังแล้วกันเนาะต่อมาตัวสัตว์เลี้ยงของเราตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะอยู่ที่เมนูที่สามนะครับเดี๋ยวข้ออธิบายทีเดียวเลยนะครับเรามาดูที่เมนูที่สองนะครับร้านแอปร้านแอปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการดาวน์โหลดเกมดาวน์โหลดแอปต่างๆเข้ามาทำภารกิจในการรับคะแนนเพื่อที่จะสร้างรายได้ ก็ควรที่จะเลือกแอปที่เรามีเวลาเล่นมากพอนะครับ อย่างเช่นเกมต่างๆที่มันให้เรทคะแนนหรือว่าเงินสูงๆเนี่ยมันจะใช้ค่อนข้างเวลานานในการเล่นนะครับอ่ะอย่างเช่นเกมนี้ Hero นะครับ To Hero เนาะ Zero to Hero นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกมที่ให้เงินเราเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่นะครับผมประมาณ สามจุดหนึ่งเก้า ดอลลาร์นะครับอ่ะกดเช็คดูตรงนี้ได้ เราต้องดาวน์โหลดเกมนี้เนี่ยลงในเครื่องของเรา และเราก็ต้องเล่นเกมเนี่ยตามลำดับเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าภารกิจเกมไหนมีการฝากเงินครั้งแรกอันนี้เราไม่ต้องทำเพราะว่ามันจะไม่คุ้มกับการที่เราจะฝากเงินเข้าไปเล่นนะครับ ให้เราเลือกแอปเกมที่เราพอจะทำได้ในการใช้งานนะครับ กดดูเพิ่มเติมได้เลย แล้วก็แอปนี้เนี่ยเกมนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของการเข้าเล่นในส่วนของการเดิมพันนะครับ โดยการใช้คะแนน หรือว่าใช้เงินดอลลาร์ในการเล่น อันนี้เราควรที่จะหาข้อมูลยอมรับความเสี่ยงด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยรีวิวในการเข้าไปเล่นเกมเดิมพันเลยนะครับ เพราะว่ามันเสี่ยงในการเสียรายได้ของเรานะครับ ให้เราเล่นฟรีจะดีที่สุดนะครับ ถ้าเราจะไปเล่นตรงนั้นควรที่จะหาข้อมูลเอง แล้วก็ยอมรับความเสี่ยงด้วยตัวเอง ต่อมาเรามาดูตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับในการทำรายได้ สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเราได้มาฟรีหนึ่งตัว ตรงนี้จะเป็นการซื้อนะครับ โดยการใช้เงินดอลลาร์ไปซื้อเหรียญ X แล้วก็เอามาซื้อตัวนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ลงทุนนะ ผมใช้เงินในเกมนี่แหละเล่นฟรีไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยมาซื้อนะครับ ตัวฟรีของเรานะครับสามารถสร้างรายได้ในส่วนของเหรียญคะแนนตรงนี้ได้ตามระดับเปอร์เซ็นต์ที่มันอยู่ระดับเลเวลไหนนะครับ ผมอยู่ที่ระดับเลเวลยี่สิบ สามารถรับเงินปันผลได้อยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ การอัปเกรดนะครับเพื่อที่จะเพิ่มระดับเลเวลของตัวสัตว์เลี้ยงของเราได้ โดยการใช้เพชรสีม่วงในการอัปเกรดนะครับ เราสามารถซื้อตัวระดับเลเวลที่เหมือนกันได้นะนะครับ สิบหก จับรวมกันนะครับก็เป็น สิบเจ็ด สิบเจ็ด จับรวมกันเป็น สิบแปด เราระดับเลเวลตามนี้เลยนะครับจับผสมกันไปเรื่อยๆ เพิ่มระดับเลเวลของสัตว์เลี้ยงของเราไปเรื่อยๆได้นะครับ อันนี้ของเราเนาะวิธีการติดตั้งสัตว์เลี้ยงตรงหน้าหลักนะครับ ก็กดใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะมาอยู่ที่หน้าหลักตรงนี้นะครับ มันก็จะกดรับเงินปันผลได้ในส่วนของเหรียญคะแนนนั่นเอง เมนูที่สี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนสร้างรายได้เพิ่มเติม อันนี้เนี่ยเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้นะครับ ตามความถนัดของเราเอง ในการแนะนำเพื่อนเนี่ยมันก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้ที่เยอะขึ้นนะครับ ถามว่าทำรายได้เยอะเท่าไหร่นะครับ เรามาดูที่รางวัลตรงนี้ หนึ่ง คือรางวัลการเชิญเราสามารถกดเข้าไปเช็คดูรายละเอียดของเราได้เนาะว่าคนที่เราแนะนำไปเนี่ยทำรายได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาดูข้อที่สอง รางวัลคำเชิญหลายระดับนะครับ อันนี้เราสามารถทำได้สูงสุดถึง สี่ร้อยห้า ดอลลาร์เลยนะทำอย่างไรก็ไปดูคลิปเพิ่มเติมได้นะ ในช่องผมทำคลิปไปแล้วนะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปกดเช็คดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย แล้วมีรางวัลประจำสัปดาห์ด้วยนะ ถ้าเราแนะนำเพื่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นรางวัลประจำสัปดาห์ที่เราสามารถทำได้นะ เราทำได้เท่าไหร่เราก็สามารถทำเพิ่มเติมได้เลย การแนะนำนะครับ แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะ สามารถไปแนะนำต่อได้เลยนะครับ กระเป๋าตังค์นะครับ ก็จะเป็นช่องทางในการดูรายได้ของเราตรงนี้นะครับ อันนี้คือรายได้เป็นค่าเงินบาทนะครับ กดตรงนี้ได้นะ เปลี่ยนค่าเงินเป็น ยู เอส ดี หรือว่าเป็น ที เอช บี ก็ได้นะครับสำหรับค่าเงิน วิธีการขายก็ ขายง่ายๆเลยนะครับ ก็กดการขายตรงนี้นะครับ การค้าขายตรงนี้กดเข้าไป เลือกเหรียญที่เราต้องการขายได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะได้รับค่าเงินดอลลาร์ตรงนี้มา แล้วเราก็ถอนเงินเข้าในส่วนของธนาคาร หรือถอนเป็นในส่วนของ Truemoney Wallet ถอนเป็นเหรียญคริปโตก็สามารถถอนได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการใช้งานแล้วก็การถอนเงินนะครับ แอปนี้จ่ายเงินจริงแน่นอน ตามหลักฐานที่ผมถอนให้ดูตั้งแต่เริ่มคลิปเข้ามาแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ ทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาทจุดห้าเก้า สตางค์นะครับทำแล้วถอนเงินได้จริงหรือเปล่าไปดูในคลิปนี้กันเลยนะครับ แอปนี้ทำแล้วถอนเงินได้จริงหรือเปล่า หลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์เข้ามานะครับว่ามันถอนเงินไม่ได้ มันไม่ได้เงินจริง เดี๋ยวผมจะถอนให้ดูในคลิปเลย ดูไปทีละขั้นตอนได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมมียอดเงินนะครับจากแอปนี้เนี่ยอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการถอนให้ดูก่อนอื่นนะครับต้องมาขายเหรียญก่อนนะครับหรือว่าขายคะแนนที่เราได้รับมาเนาะก็เรากดมาที่เมนูกระเป๋าตังค์นะครับแล้วก็กดไปที่เมนูการค้าขายตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราเลือกเหรียญที่เราต้องการขายนะครับผมเลือกเป็นเหรียญสีฟ้าตรงนี้นะแล้วก็กดมาที่ฝั่งขายนะครับจากนั้นเนี่ยก็กดแม็กทั้งหมดเลยนะครับก็จะขายได้อยู่ที่ สามจุดหนึ่งสี่ ดอลลาร์นะครับกดขายได้เลยจากนั้นนะครับก็ให้เรากดเช็คดูความคืบหน้านะครับอ่ะเราก็กดเช็คดูว่ายอดที่เราขายไปเนี่ยขายเสร็จแล้วหรือยังอ่าโอเคนะครับพอเราทำการขายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยยอดเงินเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นค่าเงินดอลลาร์ตรงนี้ให้เรามากดที่ปุ่มคำว่าถอนเงินตรงนี้ได้เลยพอเรากดเข้ามาที่การถอนเงินนะครับเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะถอนแบบไหนนะก็จะมีธุรกรรมที่รวดเร็วแล้วก็เป็น ซี ทู ซี นะครับการถอนเงินขั้นต่ำจะเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ สาม บาทไทยนั่นเองผมก็จะเลือกตรงนี้เลยทั้งหมดนะครับเป็น หกสิบหกจุดสองสาม ดอลลาร์กดเลือกวิธีการชำระเงินจากนั้นเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเลือกถอนแบบไหนนะครับด้านบนเนี่ยเป็น หกสิบหกจุดสองสาม คุณจะได้รับอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด บาทจุดเจ็ดสตางค์นะครับผมเลือกช่องทางเป็น Truemoney Wallet เรทในการถอนเงิน Truemoney Wallet นะครับต่อหนึ่งดอลลาร์เนาะจะได้อยู่ที่ สามสิบห้าจุดหก สตางค์นะครับเป็นบาทไทยนะต่อหนึ่งดอลลาร์นะครับก็กดถัดไปจากนั้นนะครับผมก็ให้เราเนี่ยใส่เบอร์ wallet นะครับในการรับเงินลงไปตรงช่องนี้นะครับเป็นเบอร์ Truemoney Wallet นะตรงนี้นะครับเขาก็จะถามเราอีกรอบหนึ่งว่าเบอร์ที่เรากรอกเนี่ยถูกต้องหรือยังถ้าถูกต้องแล้วก็กดยืนยันได้เลยเสร็จเรียบร้อยนะครับส่งการถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผมยอดที่ผมถอนคือยอดนี้เลยนะครับ หกสิบหกจุดสองศูนย์ ดอลลาร์นะครับได้รับเงินบาทอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด บาทไทยนะครับเวลาที่ถอนคือเวลานี้เลย สิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาทีห้าสิบเอ็ดวินาทีในวันที่สองเดือนหกนะครับตรงนี้เนี่ยก็มีการแจ้งเตือนนะครับในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับจำนวน สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด บาทจุดศูนย์ศูนย์สตางค์เข้ามาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินในบัญชี Truemoney Wallet ที่เราได้รับเข้ามานะครับผม สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะครับผมอันนี้คือวันที่ล่าสุดเลยนะครับถอนปุ๊บเงินก็เข้าทันทีได้เงินจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครสนใจดูได้ในคลิปนี้เลย